นี่ได้มันบ่แม่นสิโค้ง
โอ้ยไปบ่ได้อย่าไปมันจะติดมันคันใหญ่เนาะ
ไปบ่ได้
โอ้ยอย่ามันติด รถตู้มันคือรถอันกระบะน่ะ
มันเหนียวเด้นี่ดินนะเหนียวดินทางเหนียวดินตรงน้าเหนียว
มันบ่คือรถกระบะย่าน
แม่แกะได้ไหม
แกได้ทุบใส่ต้นไม้นะ
น้อมใจ
ไปได้ไหม
ทำลงต่อ
ไปหิ้วปีกแม่ดิ แตน
ค่ะ
หิ้วแม่ไปข้างนึงจับแม่ข้างนึงจูดี้จับข้างนึง
Follow me. I'll bring you to the
ว้า
baan naa.
เดี๋ยวผมจะเฝ้ารถให้เด้อ
โอ้โห เอารถให้ เดี๋ยวรถให้
มันประทันสู
มันไม่สุกเลยครับพิมมันยังไม่แดงอ่ะ
ไหน
เปรี้ยวไหม
ไหน
เม็ดขาว
แม่
โอ้ยอันนี้มันนั่นเฉยๆแต่มันยังไม่สุก
จูดี้ แม่
เจอ
เอามาทางนี้
พ่อบุญ
ไปทางไหนทางว่าเขามา
พ่อบุญ
พ่อบุญเก่งแล้ว เนาะ
ฮาเลลูยา
ฮาเลลูยา
โอ้ยสวัสดีค่ะ
พ่อบุญ
สวัสดีค่ะพ่อ
ให้กินข้าวแลงน้ำเด้อ
ป้า
มากินตำบักพริกเนี่ย
ดุงเสียไล่ในวันผู้ใดกันเด้อนึกว่าเฒ่าแก่ทั้งไหน
จำบักพริกจำแก้วจำแก้วเนี่ย อ่ะนั่งนั่งพูดเล่นเพิ่งกินอิ่มมา ก็เป็นยังนี่แหละกินอะไรให้ลูกไปทางไหนเนาะก็ได้กิน
ไปแม่ ไปนั่ง
มึงสิใส่ รถสัน รถท้ายตัวมักใหญ่ๆนี่จับไปแน่พ่อบุญ จับเข้าไอ้เนี่ย
ไม่
ไปอยากถ่ายรูป
มาถ่ายมาถ่ายหันหน้ามามองกล้อง โอ้ย มองกล้องมองกล้อง
ไม่เป็นไรครับถ่ายแล้วครับ
อย่าให้มันไหลมันฟาดกับงอนหน่อยนะ
นั่น
ไปเสร็จแล้ว
ไป